ราศีมังกรนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะโฟกัสเรื่องของตัวเองนะคะ อาจจะแบบลุกขึ้นมาปรับลุคตัวเอง หรือว่าหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นนะคะเขาเป็นคุณผู้ชายนี่ก็อาจจะแบบมาออกกำลังกายยกวงยกเวทอะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นการเหมือนแบบว่าหันมาดูแลตัวเองมากขึ้นแหละ อาจจะเปลี่ยนลุคแนวตัวเอง อาจจะเปลี่ยนเสื้อผ้าทรงผมอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเจองานยากงานหินมากๆเลยแหละ หรือว่าเป็นงานที่เรารู้สึกว่าไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ เป็นแบบว่าเราทำตำแหน่งเนี้ยแต่อาจจะต้องไปทำอีกตำแหน่งหนึ่งหรือว่าไปช่วยเหลืองานอีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ ดังนั้นเนี่ยถามว่าสำเร็จไหมสำเร็จแหละ แต่ก็กระทอกกระแทกนิดนึงนะ อาจจะต้องแบบว่าดิ้นรนสักหน่อย หรือว่าต้องแบบว่าฮึก ฮึบขึ้นสู้สักหน่อยนะ แต่ก็สำเร็จแน่นอนค่ะ ในเรื่องของการเงินกันบ้างนะ ในเดือนนี้เนี่ยจริงๆแล้วการเงินไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เงินเข้าตลอดไม่ขาดมือเลย ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยแหละว่าตัวเราเองอ่ะจะใช้เงินเติบมากแค่ไหนนะ แต่ก็คือการเงินไม่มีปัญหาอะไรไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักกันบ้างนะ สำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดเนี่ยก็ยังคงมองข้ามเรื่องของความรัก ทั้งๆที่มีคนน่ะแอบชอบเราหรือว่ามีคนน่ะสนใจเราอยู่นะ แต่เราก็ยังมองข้ามคนคนนั้นไปนะคะ ซึ่งคนคนนั้นนะก็ไม่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวเราเนี่ยแหละ ก็อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าอยู่ในใกล้ๆเคียงกันเนี่ยแหละนะคะ ส่วนมีคนคุยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเหมือน เราอ่ะไม่ค่อยโฟกัสคนที่เราคุยด้วยสักเท่าไหร่ หรือว่าเป็นคนช่างติอ่ะ เหมือนมองมองปัญหาเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ คือบางทีบางครั้งเหมือนเราพยายามที่จะ ปรับตัวเข้าหาคนคนนั้นแล้ว แต่เหมือนแบบปรับยิ่งปรับก็ยิ่งแบบว่าทำให้เรากับเขายิ่งห่างเหินกัน หรือว่าอาจจะแบบเป็นคนช่างตินิดนึง ก็คือเหมือนแบบว่ามองเรื่องเล็กๆให้เป็นเรื่องใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อยที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือว่าเหนื่อยที่จะต้องแบบว่าคอยปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดที่เหมือนถอยถอยตัวเราเองถอยออกมาก้าวหนึ่ง เพื่อที่จะแบบว่าทบทวนตัวเองว่าจะไปในทิศทางไหนในความสัมพันธ์นี้นะคะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะ ในเดือนนี้เนี่ยถ้าใครนะคะที่แบบว่าอยู่กับแฟนมานานแล้ว หรือว่ามีแพลนที่อยากจะมี ทายาทมีบุตรนะคะ ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์สูงมากๆเลยนะ แต่ถ้าใครเนี่ยยังไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้มองเรื่องนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีข่าวดี อาจจะเป็นการมั่นหมายหรือว่ามีงานมงคลสมรสได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ ก็ให้ระวังการปวดท้อง อาจจะปวดแบบปวดท้อง แบบไม่มีสาเหตุ นะคะ ราศีกุมนะคะ ในเดือนนี้เรารู้สึกแบบว่าทำอะไรอะค่ะอยู่ในกรอบของตัวเองคือแบบว่าอยากจะทำในสิ่งที่แบบว่าเป็นเป็นแบบแนวทางเดินของตัวเองหรือว่าแนวทางที่ตัวเอง plan เอาไว้นะถ้าใครเนี่ยมี plan ที่เป็นของตัวเองแล้วว่าเออเนี่ยฉันอะอยากวางแผนแล้วว่าเดือนนี้ฉันจะอยากเก็บเงินให้ได้เท่านี้นะในเดือนนี้แหละเราจะเก็บเงินได้ตรงตามเป้าที่เราแบบ plan เอาไว้นะคะในเรื่องของการงานกันบ้างนะในเดือนนี้นะเรารู้สึกแบบว่า อยู่ใน safe zone ของตัวเอง คือใครก็แล้วแต่อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันอยากจะทำงานของฉันเอง โดยที่แบบว่าไม่สุงสิงกับใคร ฉันอยากจะทำของฉัน ใครก็ได้อย่ามายุ่งกับฉันนะ เพราะว่าตัวเราเองค่อนข้างที่จะ มีสมาธิมากกว่าเวลาทำงานร่วมกับคนอื่น อาจจะแบบว่าไปออฟฟิศหรือว่าไปที่ทำงานเนี่ยเราก็รู้สึกว่าไม่ค่อยคุยกับใครหรอก อยากจะทำงานของตัวเองให้เสร็จๆไปแบบนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินกันบ้าง ในเดือนนี้เนี่ยก็มีโอกาสเสียเงินเล็กๆน้อยๆนะ อาจจะเป็นการเสียเงินให้กับการซ่อมนู่นซ่อมนี่หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่าง อาจจะแบบในที่นี้เนี่ยคือเปลี่ยนแปลงในที่นี้ก็เป็นแบบซื้อของให้ตัวเอง อาจจะเป็นพวกอาหารเสริมหรือว่า ซื้อของเครื่องใช้ตกแต่งของภายในบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ เล็กๆน้อยๆ ส่วนภาพรวมเนี่ยก็คือยังหมุนเงินไปได้เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของความรักกันบ้างสำหรับคนโสดเนี่ย คนโสดเนี่ย ต้องบอกเลยนะว่าจะมีคนมาดามใจให้กับเรานะ หรือว่ามีคนนะคะมาแบบว่ามาคอยปลอบใจมาคอยแบบว่าอยู่เคียงข้างเราสำหรับคนโสดนะ ยิ่งถ้าคนโสดคนไหนเนี่ยถ้าแบบว่ายังฝังใจในเรื่องของความรักเก่าๆเนี่ยจะได้คนแบบว่ามาฮีลจิตใจ หรือว่ามาคอยที่แบบว่าคอยอยู่ปลอบประโลมเราอะไรแบบนี้นะ ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าได้กำลังใจ พร้อมให้เราอะได้ move on อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของมีคนคุยนะ ในเดือนนี้เรารู้สึกแบบว่า เราเนี่ยเอาคนที่เราคุยอยู่นะปัจจุบันนะไปเปรียบเทียบกับคนเก่า ซึ่งมันเป็นข้อแบบข้อนิสัยไม่ดีของตัวเราเลยแหละ เพราะว่าเรารู้สึกแบบว่า เรานึกถึงคนเก่าอ่ะค่อนข้างบ่อย แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับคนในปัจจุบัน ส่งผลให้คนในคนในปัจจุบันเนี่ยแบบน้อยเนื้อต่ำใจได้นะ โอกาสที่เขาแบบจะเงียบหายไปจากเราแบบว่าอยู่ดีๆก็เงียบไปเลยแบบเนี้ยมีสูงมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยคิดได้แต่อย่าแบบเอาเปรียบเทียบกับคนในปัจจุบันนะ ส่วนคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่เนี่ยความรักค่อนข้างที่จะสดใสเลยแหละ ค่อนข้างที่จะราบรื่นมากๆเลยนะคะ มีโอกาสที่เรากับคนรักเนี่ยจะเปิดตัวกับทางครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ เหมือนอาจจะเป็นการ พาไปทานข้าวหรือว่าพาแบบไปไหว้ผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ก็ให้ระวังเรื่องของกรดไหลย้อน พวกแบบเป็นโรคกระเพาะหรือว่ามีลมในช่องท้องมากเป็นพิเศษนะ ราศีมีนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเรามีการแบบไตร่ตรองทุกๆเรื่องมากขึ้นแบบคิดวิเคราะห์แยกแยะก่อนที่จะทำทุกๆอย่างเลยนะคะ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยคือเจ็บตัวน้อยที่สุดแล้วล่ะ เพราะเรามีการฉุกคิดคิดก่อนที่จะทำอยู่เสมอเลยนะ ในเรื่องของการงานกันบ้างนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเรารู้สึกแบบว่างานที่ทำอยู่ตอนเนี้ยมันดีมันลงตัวอยู่แล้วนะ แต่ถ้าใครเนี่ยที่ยังที่แบบเพิ่งตกงานหรือว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงงานนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยก็จะมีคนแนะนำงานมาให้ หรือว่ามีคนมานำเสนองานให้กับเรานะ อาจจะเป็นรูปแบบของฟรีแลนซ์ด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ก็จะมีคนมานำเสนองานให้กับเรา อาจจะรับงานเป็นแบบเป็นครั้งเป็นคราวแบบนี้ไปนะคะ ในเรื่องของการเงินกันบ้าง ในการ การเงินในช่วงนี้เนี่ยเข้าแล้วก็ออก เข้าแล้วก็ออกอยู่แบบนี้ตลอดเลยนะคะ เข้าเท่าไหร่เนี่ยออกเท่านั้นนะคะ แต่มันก็ไม่ถึงกับว่า ออกจนหมดอะไรแบบนี้นะ ก็ยังมีเก็บเอาไว้ได้บ้างนะคะ แต่ก็ให้ระวังสักนิดนึง เพราะว่าถ้าเราอ่ะไม่รู้จักแบบว่าแบ่งเงินหรือว่าแยกเงินเอาไว้เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะ เงินเงินหมดไปจริงๆก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรักของคนโสดกันบ้าง ช่วงนี้เนี่ยเราแบบอยากอยู่ตัวคนเดียวมากกว่า คือโฟกัสในเรื่องการใช้ชีวิตของตัวเองมากกว่านะ เรารู้สึกว่าความรักสำหรับเราอ่ะเป็นเรื่องรองนะคะ เรายังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครด้วย แล้วก็เรารู้สึกแบบว่าที่เป็นอยู่นะตอนเนี้ยเป็นโสดแบบเนี้ยดีอยู่แล้วสำหรับตัวเรานะ ส่วนสำหรับมีคนคุยนะคะ ต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างอยู่ในโซนของตัวเอง คุยกันน้อยลงหรือว่าเจอกันน้อยลงนะ ความแต่ความสัมพันธ์เนี่ยมันอยู่ในระดับกึ่งกลาง ระหว่างว่าจะไปต่อหรือว่าจะยุติดี เพราะว่าต่างคนก็ต่างเหมือนแบบรู้สึกว่าไม่พัฒนาไปมากขึ้นกว่านี้นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อจะเพื่อจะตัดสินใจให้ได้ว่าเราควรที่จะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้กันดีนะ ส่วนในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะคะ ความรักช่วงนี้เนี่ยก็คือทีเล่นทีจริง พ่อแง่แม่งอนกันบ้าง เหมือนแบบว่าต่างคนต่างแหย่อะไรแบบนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ในเชิงที่ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ตัวไม่ตัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ตัวเราก็ตัวเขาแหละที่นำปัญหาเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือปัญหานั้นนะมันไม่ได้ส่งผลให้ความสัมพันธ์ของเรากับคนรักเนี่ยมันพังหรือว่ายุติไปนะ เพียงแค่ว่ามันอาจจะแบบว่าทำให้ผิดใจกันเล็กๆน้อยๆแค่แบบว่าได้ปรับความเข้าใจกันแบบเนี้ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์กลับมาเหมือนเดิมได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะก็มีการปวดขาหรือว่ามีการบาดเจ็บทางช่วงขาอะไรแบบนี้นะคะ